สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆในการทำ PowerPoint เนาะแล้วก็การนำเสนอ PowerPoint ที่ เราก็พากันรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ว่าบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนก็อาจจะยัง ยังไม่เคยใช้ อันนี้ก็จะมาแชร์นะคะ เพราะว่าทายก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ รูปแบบนี้มันมันคล้ายๆนี่การนำเสนอแบบ เขาเรียกการอะไร การ morph เหรอ อ่านจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็คือมันจะเป็นการเคลื่อนย้ายวัตถุจากหน้าหนึ่งไปยังหน้าหนึ่งแต่วัตถุนั้นอ่ะมันต้องมีเหมือนกันหรือว่ามีรูปร่างคล้ายกัน โอเค เดี๋ยวมาดูตั้งแต่หน้าแรกนะ นี่ อันนี้ใช่ไหมคะพอที่เราจะนำเสนอ พอทายกดไปใช่ไหมปุ๊บ ฟึ้ม อ่าเห็นไหมมันมีการเคลื่อนที่มาของวัตถุก็คือรูปสองรูปนี้นี่ รูปนี้กับรูปนี้อ่ะแต่ไปดู ก็คือจากสไลด์ที่หนึ่งดูนะสสไลด์ที่หนึ่งคือทายก็จะอ่ะตกแต่งเนี้ย อันที่เลยกรอบออกไปเนี่ยก็คือวัตถุที่อยู่ในหน้าที่สองนี่ อ่ะดูหน้าที่สองนี่ หน้าที่สองสองรูปนี้ ทายก็จะเอามาไว้ในหน้าหนึ่งแต่ว่าอยู่ในนอกกรอบนะ แล้วก็กดไปที่ morph แต่ morph มันก็จะมีให้เราเลือกนะ morph เป็น object หรืออะไรเนี่ย เป็น word หรืออะไร เป็น character นะคะ อ่าก็ก็อาจจะเป็นอันแรกอาจจะเป็นรูปป่ะ อันที่สองก็จะเป็น word ก็คือจะเป็นคำมาเลย อันที่สอง character ก็ก็จะเป็นตัวพยัญชนะมันจะวิ่งมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู อันแรกใช่ไหม อันแรกก็คือทายกด morph ที่เป็นอ่ะเป็น object อ่ะต่อมาอ่ะดูนะทายกด object อ่ะ อันนี้ก็ กด character ฟืบเห็นไหมมันจะมาทั้งรูปแล้วก็ตัวอักษรก็วิ่งอ่ะต่อมาสไลด์นี้เห็นไหม สไลด์นี้นะ เดี๋ยวมาดู อ่ะ ปึ๊บตีลังกากลับมา ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมดูแบบเป็นมิติขึ้นมาเลยเด้อจะบอกไว้ เห็นไหม ฟืบ เราก็จะเลือกว่าบางอันอาจจะเป็นอะไรอะ เป็น object ก็คือเป็นรูปภาพ เป็น word ก็คือตัวหนังสือวิ่ง ก็คือตัวหนังสือเนี่ย ถ้าหน้าที่แล้วมีพยัญชนะที่มันตรงกับหน้าถัดไป เรากด morph แล้วก็กด word ใช่ไหม มันก็จะดึงตัวอักษรบางอันมาพรึบมาโผล่แบบนี้น่ารัก อ่ะ ต่อไปเห็นไหม ก็จะมีตัวอักษรบางชนิดมันจะวิ่งมา อ่ะ เอานี่เอา เอ้ยยะ อันนี้ไม่ได้ใส่ อ่ะอันนี้ไม่ได้ใส่เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะหน้านี้อ่ะเดี๋ยวลืมกด morph <laughs> มันอ่านว่า morph หรืออ่านว่าอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวจะกดเป็น Word แล้วกันปึ๊บอ่าง่ายๆ ต่อมาเดี๋ยวมาดูอันนี้อยากว่าจะนำเสนออันนี้แหละแล้วกันนะ นี่หน้านี้ อ่ะ หน้านี้นะที่ท้าต้องการนำเสนอ โอเค แต่มาดูหน้าก่อนนี้ซ่อนอะไรไว้ ดู ซ่อนซ่อนรูปต่างๆนะ ของหน้าถัดไปไว้ อ่ะ กด morph ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวมากด morph ในหน้าที่เราต้องการ โอเค ปึ๊บ เราเอาเป็นอันนี้นะคะ ทั้งตัวหนังสือนะ ปึ๊บ ว้าว ดูดีมีสไตล์ เดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวดูแบบชัดเจนอีกรอบนะ พูดมากไปละ อ่ะ ต่อไปนะคะ ฟืบ โอ้โห ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟืบ โอ้ย สวยงามเวอร์วัง แต่ว่าถ้าฉันเอาไปนำเสนอ ครูผู้ช่วยในรอบที่สองนี้ ฉันเกรงว่าฉันจะโดนใช้งานนะเนี่ย ฉันว่าฉันควรนำเสนอแบบธรรมดาดีกว่า อ่ะ จบการแชร์ไอเดียเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้จะพูดมากไปหน่อย เพราะว่าฝนตกเนาะ โอเค ไม่เกี่ยวกันหรอก บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ